อ่ะ ทีนี้ หนูลองมาดูนะลูก การหาค่าประมาณของรากที่สอง โดยการใช้ตาราง เขาก็จะมีตารางมาให้แบบนี้ลูกนี่ มีมาให้แบบนี้ ตารางแสดงค่าประมาณของรากที่สองและรากที่สามที่เป็นบวก หนูเห็นแต่ละแถวไหมลูกนี่ แถวนี้คือ n แถวนี้คือ n ยกกำลังสอง แถวนี้คือ n ยกกำลังสาม แถวนี้คือ root n และแถวนี้คือรากที่สามของ n วิธีการดูดูยังไง หนูไปดูโจทย์นะลูกเขาถามว่าอะไร root เจ็ด เขาบอกให้หาค่าประมาณของจำนวนต่อไปนี้ ซึ่งจำนวนตรงนี้คือ root เจ็ด หาได้ยังไง ก่อนอื่นหนูหาก่อนว่า n ที่เท่ากับเจ็ดอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนี้ถูกไหมลูกนี่ เลขเจ็ดอยู่นี่ แล้ว root เจ็ดจะได้เท่ากับเท่าไหร่ เจ็ดของเราคือ n ถูกไหมคะ ดังนั้นถ้าเราอยากรู้ว่า root เจ็ดเท่าไหร่ ให้เราไปดูที่แถวของ root n root n คือแถวไหน แถวนี้ลูก นี่ ตรงนี้คือ root n อ้าวแล้ว root n ทั้งแถวมันเลขเยอะแยะเลย root เจ็ดอยู่ตรงไหนล่ะ หนูก็ดูลูกเจ็ดอยู่ตรงไหน เจ็ดอยู่ตรงนี้ แสดงว่า root เจ็ดคือตัวนี้ลูก สองจุดหกสี่หก ประมาณนะ ประมาณ สองจุดหกสี่หก ทีนี้ root สิบแปดอยู่ไหนลูก หนูลองดูในตาราง เลขสิบแปดอยู่ไหน เลขสิบแปดอยู่ตรงนี้ แสดงว่า root สิบแปดก็จะเท่ากับ สี่จุดสองสี่สาม ประมาณ สี่จุดสองสี่สาม แล้วถ้าเป็น root ห้าสิบล่ะ ถ้าเป็น root ห้าสิบเราจะทำยังไงดี ในเมื่อตรงนี้มันมีเขามี n มาให้ถึงแค่ยี่สิบ วิธีการนะลูก หนูดูว่า root ห้าสิบ มันได้เป็นอะไร เราลองหารากที่สองของ root ห้าสิบ ลองแยกออกมาสิ ห้าสิบ ห้าสิบคืออะไร อ่ะ ห้าสิบคือ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณสอง แล้ว ยี่สิบห้าคืออะไร ยี่สิบห้าคือห้าคูณห้า แสดงว่า แสดงว่า รูทห้าสิบจะเท่ากับรูทห้าคูณห้าคูณสอง ห้ามีสองตัว ดังนั้นสามารถออกไปได้แค่ตัวเดียว และอีกตัวก็จะหายไป จะเท่ากับห้ารูทสอง พอเราได้ห้ารูทสองแล้วยังไงต่อลูก ให้หนูไปดูว่ารูทสองมันได้เท่าไหร่ อ่ะหนูก็ไปดูเลย สองอยู่นี่ถูกไหมลูก รูทสองได้เท่ากับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ไม่ใช่เท่ากับนะ ตัวนี้คือประมาณนะ รูทสองจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ แสดงว่า รูทห้าสิบก็จะประมาณ ห้าคูณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ นั่นเอง หรือก็คือประมาณ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ดศูนย์ อืม ทีนี้แล้วรูทสามสิบห้าล่ะ เมื่อกี้รูทห้าสิบเราสามารถดึงห้าออกไปได้ถูกไหมลูก แล้วถ้าเกิดเป็นรูทสามสิบห้าเราจะทำยังไงดี เพราะอะไร พอรูทสามสิบห้าเราเอาอะไรออกไปไม่ได้ รูทสามสิบห้ามันคือรูทห้าคูณเจ็ดถูกไหมคะ เพราะสามสิบห้าคือห้าคูณเจ็ด วิธีการ มันคือรูทห้าคูณเจ็ดถูกไหมลูก เราก็จับแยกกันเลย เป็นรูทห้าคูณรูทเจ็ด ตอนแรกเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่ารูทเจ็ดได้เท่ากับ สองจุดหกสี่หก หนูก็ไปดูว่ารูทห้ามันได้เท่ากับเท่าไหร่ นี่ห้าอยู่นี่ แสดงว่ารูทห้าคือตัวนี้ลูก สองจุดสองสามหก แสดงว่ารูทสามสิบห้าจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสองสามหก คูณ สองจุดหกสี่หก หนูก็ลองจับมันคูณกัน คือเลขมันก็จะแย่นิดนึง แต่ว่า คาดว่าในข้อสอบ ไม่น่ามี แต่ถ้ามีก็อาจจะสักข้อสองข้ออะไรแบบนี้ แต่คิดว่าถ้าเกิดว่ามีให้ดูตารางอะลูก เขาน่าจะมาแบบเป็นแบบนี้มากกว่า อืม เป็นแบบนี้ หรือไม่ก็แบบแค่แบบเนี้ย ไม่ได้คูณอะไรมากมาย อ่ะ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเก้าหนึ่งหก แล้วกัน เอาแค่สามตำแหน่งพอ เยอะเกิน อ่ะ ทีนี้เรามาดูข้อคู่ รูทสาม มี มีในตารางถูกไหมลูก รูทสาม ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง อ่ะ ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง รูทสิบเอ็ด มีในตารางเหมือนกัน นี่ ประมาณ ประมาณ สามจุดสามหนึ่งเจ็ด รูทหกสิบสาม หกสิบสามคืออะไรลูก หกสิบสาม คือเก้าคูณเจ็ด เก้าเจ็ดหกสิบสาม เก้าแยกได้อีกเป็นสามคูณสาม แสดงว่า รูทหกสิบสามจะเท่ากับ รูทสามคูณสามคูณเจ็ด มีสามอยู่สองตัว เอาออกไปได้ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งหายไป จะได้เท่ากับสามรูทเจ็ด หรือก็คือประมาณสามคูณสองจุดหกสี่หกนั่นเอง สามคูณสองจุดหกสี่หก หรือก็คือประมาณเจ็ดจุดเก้าสามแปด ทีนี้ รูทสามร้อย รูทสามร้อยได้เท่าไหร่ สามร้อยเราแยกออกมา อ่ะ แยกเป็นสามคูณร้อย ร้อยคือสิบคูณสิบ แสดงว่า รูทสามร้อยจะได้เท่ากับ รูทสามคูณสิบคูณสิบ หรือก็คือสิบรูทสามนั่นเอง แสดงว่า รูทสามร้อยเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณสิบคูณหนึ่งจุดเจ็ดสามสอง หรือก็คือประมาณสิบเจ็ดจุดสามสองนั่นเอง ทีนี้นะลูกนะ เขาบอกว่าตรงเนี้ยหนูควรจำ นี่ ตรงนี้หนูควรจำ เพราะอะไร เพราะบางที ถ้า ถ้าเขาใจดีเขาก็จะให้มา แต่ถ้าเกิดว่าเขาใจร้ายเขาก็อาจจะไม่ให้ เรียกว่าจำเอาไว้เป็นเหมือน เขาเรียกอะไร เหมือนเป็นอาวุธติดตัว ได้ใช้ไม่ได้ใช้ค่อยว่ากัน จำไว้ก่อน สี่ตัวนี้นะลูก รูทสอง รูทสาม รูทห้า รูทเจ็ด